ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พอมีเวลาว่าง ก็จะมาขอคุยกับสถานการณ์ บ้านเมือง โดยรอบนะทั้งโดยเฉพาะต่างประเทศนะ วิเคราะห์ผมไม่ได้วิเคราะห์ เรื่องของพม่าก็นานแล้วตอนนี้เรามาดูว่าพม่าเป็นยังไงถึงไหนแล้ว สถานการณ์ของพม่าโดยรวมเนาะ พม่ากองทัพพม่าก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ยังไม่ได้ดีขึ้น ค่อนข้างที่จะ แนวทางแบบติดลบนะ แนวทางติดลบ คือ พม่าผมดูภาพรวมแล้วนะ อ่าพี่ใหญ่อย่างรัสเซียใช่ไหมล่ะซึ่งเป็นเป็นพี่ใหญ่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พม่าใช้ ใช้อยู่เป็นหลักนะส่วนมากก็จะได้จากรัสเซีย ซื้อหามาจากรัสเซีย แต่สถานการณ์วันนี้นะสถานการณ์วันนี้ รัสเซียซึ่งรบต่อเนื่องมากับยูเครนเนี่ยสองปีกว่าแล้วเนี่ยจะเข้าสามปีเนี่ย มันทำให้ มันทำให้รัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะห่วงอาวุธ อ่าห่วงอาวุธแล้วก็ คือพม่าใช้ไปอันไหนที่มันไม่มีหรือมันต้องการเสริมอะไร ถ้าเป็นอาวุธชั้นดีหน่อย ค่อนข้างจะรัสเซียไม่ค่อยจะมาให้ใช้ อ่าทำให้พม่ากองทัพพม่านี่ประสิทธิภาพลดลงเนาะ พอรัสเซียรบกับยูเครนแล้ว นับจากวันแรกๆที่เราเห็นการรบกันเนาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รัสเซียใช้อะ มันเหมือนกับว่ามีไม่จำกัดเลย ช่วง สองสาม เดือนแรกสี่เดือนแรกนะ อาวุธของรัสเซียมีครบทุกอย่าง แต่ถ้าเรามาดูวันนี้นะ ภาพข่าวที่ว่าแบบ อ่ารัสเซียจัดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเครื่องยิง หลายลำกล้องหรือว่ารถเกราะรถถังอะไรปืนใหญ่อะไรแบบ เรียงแบบเยอะๆแล้วก็ยิงแบบหนักๆอะไรเงี้ย มันไม่มีให้เขาเห็นละไม่ค่อยมีให้เห็นละมีการรบที่แบบ ปะปายมาก รถถังเข้ามาก็ ไม่เกิน สองสามคันแล้วก็มีรถเกราะมาด้วยอีกสัก สองสามคันเนี่ยกองหนึ่งก็ประมาณห้าหกคันน้อยน้อยเกินไป จีน จีนผมว่ามันมีบทบาทต่อ สถานการณ์พม่ามากเพราะว่า อันที่จริงทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าจุดเริ่มต้นของชนกลุ่มน้อยต่างๆโดยเฉพาะ ที่อยู่ทางติดกับจีนนะนะ อาวุธส่วนมากก็จะเป็นของจีน อ่าเป็นของจีน เป็นคนจัดหามาให้ทุกเป็นคนจัดหามาให้ เกือบ ผมว่า แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้อาวุธจีน ตรงนี้พม่าก็รู้ดีนะแต่พม่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ด้วยศักยภาพของพม่าแล้ว ไม่สามารถที่จะไป ไปโวยวายหรือว่าแบบ ปะทะกับจีนได้แบบ ตรงๆหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะทุกวันนี้ก็เหนื่อย นะจีนก็ให้อาวุธพวกชนกลุ่มน้อยมานี่ก็ทำให้พม่านี่แบบ ดูแย่ลงเยอะ ดูแบบไม่มีความแข็งแกร่งอะไรเลย ถูกป่ะ ทำไมจีนทำอย่างนั้นทำไมรัสเซียถึงเฉยนะเราก็มาดูคู่นี้เพราะว่า คู่นี้แล้วจีนรัสเซียเขาจะจับมือกันตลอดก่อนหน้านั้น สามสี่ ปีใช่ไหม ก่อนที่จะ เปิดสงครามกับ ยูเครนนะรัสเซียกับจีนก็จะจับมือโชว์กันตลอดว่า เป็นมิตรแท้มั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำแพงเหล็กให้กันอะไร แต่ผมดูสงครามที่รัสเซียเปิดมาสองปีกว่าแล้วนี่ผมไม่เห็นจีนจะไป ช่วยอะไรรัสเซียเลย เรื่องอาวุธหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทางการทหาร เลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่นิดเดียว พอจีนมามีบทบาททางพม่าใช่ไหมรัสเซียก็เหมือนจะไม่ค่อยกล้าโวยวายกับจีน ปกติ ปกติถ้าเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมพม่าไป ไปบอกเออพี่ผมโดนอย่างนี้อย่างนี้นะจีนมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อาวุธของจีน สนับสนุนชนกลุ่มน้อย รัสเซียก็อาจจะมา มาท้วงติงได้แต่นี่รู้สึกเขาจะปล่อย คือพม่าไม่มีใครช่วยได้ เอาฟันธงเลยว่าตอนนี้พม่าไม่มีใคร จะไปยุโรปเขาก็ไม่เขาก็ไม่สนใจเนาะยุโรปเขาไม่สนใจพม่านานแล้ว ตั้งแต่อังกฤษออกไปใช่ไหม ทหารพม่าปกครองเขาเขาก็ไม่สนใจ คุณเพื่อปกครองเขาปกครองไปเหมือนลาวอย่างเงี้ย ลาวไล่ฝรั่งเศสออกไปเขาเขาก็ไม่มีใครมาสนใจเท่าไหร่ทุนทางยุโรปไม่ค่อยมานะ ไม่มาไม่มาไม่ไม่ไม่เข้ามาเลยเวียดนาม ก็เหมือนกัน แต่เวียดนามตอนหลังนี่เปลี่ยนนโยบายเวียดนามไวตัวทันนะ เพราะว่า คือคบกับโซเวียตกับรัสเซีย คือเขาไม่เก่งเรื่องการลงทุนไง ใช่ไหม อ่ารัสเซียอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องการลงทุนเรื่องการสร้างโรงงานผลิตของขายโน่นนี่นั่นถึงผลิตของขายได้ แต่ว่า กีดกันการค้าเออคนคุณคุณมันทุนคนละสายกันเนี่ยใช่ไหม คุณจะมาขายบ้านผมไม่ได้นะตะวันตกยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็กีดกันเขาก็ เก็บภาษีแพงๆให้ของมันแพงพอของมันแพงคุณคุณก็ขายยาก อันนี้เวียดนามก็ก็รู้ดีว่าเออมันก็ทำให้ประเทศชาติแบบ ช้าไง พอสงครามจบไปแล้วก็ พัฒนาพัฒนาประเทศได้ช้า แต่เรามองตึกตึกสูงตึกอะไรเขาก็มีนะก็มีแต่ว่า รวมๆแล้วมันก็ไม่ใช่คำตอบไหมว่าคือตึกสูงแล้วมันจะเจริญเนี่ยมันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ไหม องค์ประกอบอื่นร่วม ตอนหลัง เวียดนามก็หันมาคบกับ ทางยุโรปแล้วก็มีทุนจีนอะไรเข้ามาด้วยแต่ที่แน่ๆคือชัดเจนก็คือหันไปทางยุโรปกับอเมริกา เรื่องการลงทุนนะ ทีนี้ผมมาวิเคราะห์เรื่องของอาวุธ อาวุธตอนนี้ก็รู้แล้วว่ารัสเซียไม่ค่อยจะพอใช้ละ อ่าไม่ไม่ไม่ขายใครหรอกผมว่านะไอ้ที่จองจองไว้ผมว่าไม่มีหรอก ในสิบห้าปีนี้ก็จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ผมฟันธงเลยว่าประเทศที่ใช้อาวุธของรัสเซียแบบ ประเภทเครื่องเครื่องบินหรือว่าพวกอะไรที่มัน ไฮเทคหน่อยนะ รัสเซียไม่มีให้ไม่มีขายให้แน่นอน ไม่มีแน่นอน เวียดนามก็เลยแบบ เพราะว่าอาวุธน่ะ มันก็มีอ่าความการพัฒนาของมันใช่ไหมรุ่นใหม่ๆเครื่องบินก็มีหลายเจนเนาะหลายเจน ตกรุ่นถ้าเกิดว่ามันนานๆไปอะไรมันไม่มีหรือว่ามัน สู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วก็หาซื้อไม่ได้อีกเออว่าประเทศต้นทางที่เคยเคยใช้กันอยู่เงี้ย ไม่มีให้อย่างเงี้ยมันก็น่าน่าเป็นห่วงนะ เวียดนามก็ พยายามที่จะต้องหันไปทางตะวันตกแต่ว่าผมมองว่า ตะวันตกเขาก็คงจะยังไม่สนใจเวียดนามเท่าไหร่หรอกเขาอาจจะขายให้เป็นบางอย่างแต่ว่าอาวุธหลักๆโดยเฉพาะพวกเครื่องบินรบหรืออะไรเนี่ยผมว่าคงต้องอีกนาน อย่างน้อยเป็นยี่สิบปีเพราะว่าต้องดูว่า เวียดนามอ่ะการเมืองเวียดนามอ่ะมันจะยังไงใช่ไหม เขาคุมได้ไหมตะวันตกเขาคุยได้ไหมคุมได้ไหม ถ้าคุณยังเป็นแบบแนวคอมมิวนิสต์ อยู่ผมว่าไงเขาก็ไม่ขายอ่ะ เออคุณก็คุณก็เกาะทางรัสเซียก็รัสเซียมีก็มีรัสเซียไม่มีคุณก็ไม่มีตามไปด้วยไป อันนี้คุณก็ไปหาเอาอาวุธ อาวุธบนโลกมันมันไม่ได้มีขาย ทุกภาคนะมันมีแค่ยุโรปกับอเมริกาถูกไหมโดยเฉพาะพวกเครื่องบินดีๆอ่ะ ทาง ตะวันออกกลาง อิหร่านก็ยังไม่ได้มีเครื่องบินดี ถูกไหมล่ะ เพราะว่าอิสราเอลไม่กลัวอิหร่านเพราะอิหร่านมีเครื่องบินที่ไม่ค่อยดี เขาถือว่าบนฟ้าเนี่ยเขาเขาไปได้เขาจัดการได้ อิสราเอลเลยไม่ค่อยกลัวอิหร่านอิหร่านก็มีแค่ ขีปนาวุธระยะไกลแค่นั้นแหละ ส่วน กองทัพบกอะไรเนี่ยจะมีรถรถถังรถเกราะอะไรเนี่ย ไม่ไม่อิหร่านไม่กล้าไม่กล้าจะทับอย่างนั้นเพราะว่า มันประเทศที่เป็นทะเลทรายอ่ะ เป้ามันชัดเจน เหมือนเหมือนอิรักเห็นไหม เหมือนที่อังกฤษกับอเมริกา อ่าไปไล่อิรักออกจากคูเวตแล้วก็ แล้วก็ไล่ จัดการกองทัพอิรัก รถถังรถเกราะเรดงเลยนะ คือมันเป็นทะเลทรายอ่ะมันเป็นที่โล่งใช่ไหมเป้าเป้าเนี่ยมันหลบไม่ได้มันไม่มีไม่ที่ไม่มีที่จะหลบ ถ้าเป็นในป่าในอะไรเนี่ยมันก็ยังพรางตัวได้นะหลบได้ อันนี้เป็นที่โล่ง อิหร่านก็ ก็รู้ว่าตัวเองไม่พร้อม ไม่พร้อมเท่าไหร่หรอกแล้วก็เทคโนโลยีก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก เครื่องบินพวก ประเทศอียิปต์อะไรเงี้ย เคยใช้ของทางรัสเซียใช่ไหม ก็รู้ว่าถ้าเกิดมันมันเกิดมันผิดพลาดมันพังหมดอะไรขึ้นมาเนี่ยตัวเองก็จะอ่อนแออ่อนแอเพราะว่าไม่สามารถที่จะ หาอาวุธดีๆมาเติมได้ อียิปต์ก็เลยไม่ค่อยกล้าลุมเนี่ยไม่มีใครกล้าลุมอิสราเอลนะ ถ้ามองย้อนไปสงคราม เจ็ดวันอะไรนั่นนะ ซึ่งย้อนไปนะ เขาก็พร้อมที่จะลุมแต่อิสราเอลก็บอกว่า ฉันไม่กลัวเขาก็มีเครื่องบินดีป่าเขาก็บอมบอมบอมสุดท้ายพวกประเทศ รอบๆก็ยอม คือผมมองว่า ความได้เปรียบของตะวันตกก็คือเครื่องบินรบ จีนก็ ก็มีเครื่องบินแต่ว่ามันก็เป็น เทคโนโลยีของรัสเซียนะพวก เครื่องอะตัวเครื่องขับ อ่าตัว ตัวขับตัวเครื่องนะ ตัวไอพ่นอ่าสเปคจะดีไม่ดีก็อะไร ยังยังไม่สามารถที่จะ สู้ทาง ทาง อเมริกาตะวันตกได้เครื่องบินนะ เรามอง รวมๆนะ ผมก็เลยมองว่าเออ ตอนนี้จีนจีนก็ค่อนข้างที่จะ มาโตขึ้นมาใช่ไหมเขาก็โตขึ้นมาเขาก็แสดงออกแล้วว่าเขาจะทำอะไรอะไรไหมเขาก็ออกออกลายหมดแล้วแหละ ตั้งแต่เส้นป่าเก้าเส้นนะเออคนก็ตกใจว่าเออ ชี้เป็นทะเลของตัวเองเขตทะเล แล้วก็ มาทางลาวใช่ไหมอาวุธอาวุธของ รัสเซียก็ขนรถถังกลับคืนไปเนาะรถถังสมัย ที่เอามารบกับฝรั่งเศสขนกลับไปหมดแล้วนะอาวุธลาวทุกวันนี้ก็เหลือแต่ อาวุธของจีน อ่าเป็นอาวุธของจีน จีนก็เข้ามาทั้งพม่าทั้งลาวแล้วก็กัมพูชา กัมพูชาก็เป็นพวกรถเกราะพวกรถถังอะไรเงี้ยพวกปืนไหลลำกล้องนะแต่เครื่องบินไม่มีไม่มี ก็ของกัมพูชาก็ นั่นแหละเท่าที่เห็นแต่ว่ารวมๆแล้วก็ยังไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ลาวก็เหมือนกันเครื่องบินก็ไม่มี เครื่องบินรบก็ไม่มี แต่เนี่ยจีนทำอย่างเงี้ยมันก็ดีไปอย่างคือว่าเราจะได้เห็นว่าเออเวลาคุณ มีอำนาจคุณไอ้นี้ขึ้นมาคุณก็ไม่เหมือนไม่ไม่ต่างจากตะวันตกไง ใช่ไหมคุณก็อยากมีอำนาจคุณก็อยากแผ่ออกไปอะนะเออ ไป ตรงนั้นตรงนี้ประเทศเล็กประเทศน้อยต้องมา มายอมคุณอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกนี่แหละ ผมก็มองว่าเออ จ่าฝูงอ่ะมันเสือไล่เสือออกไปสิงห์มันก็ขึ้นมาแทนไล่สิงห์ออกไป คือมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีใคร ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็เหมือนกันนะ ผมมองแบบนี้นะ กว้างๆผมก็มองแบบนี้แหละว่า รัสเซียไม่ดีหรอก รัสเซียไม่ค่อยดีหรอกอาวุธมันผลิต เพิ่มไม่ทัน รบต่อเนื่องผมบอกแล้วประเทศใหญ่อ่ะผมบอก ถ้าไปดูย้อนคลิปที่ผมพูดก่อนตั้งแต่สงครามเริ่มนะผมบอกว่าประเทศใหญ่รบกันอ่ะสามปี อย่างน้อยๆสามปีถึงจะเห็นหน้าเห็นหลังว่า ใครจะอยู่ใครจะไปตอนนี้ ใกล้ละใกล้ละแต่เราก็เริ่มเห็นแล้วแหละสองปีกว่านี้ก็เริ่มเห็นแล้ว ว่าใครจะยืนระยะได้ไม่ได้ ถูกป่ะ ตอนนี้อาวุธ ที่ว่า เอฟ สิบหก ยูเครนได้มาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นบทบาทเต็มเต็มที่เท่าไหร่นะ เออถ้าเกิดว่าใช้เต็มที่อ่ะ พวกทหารราบที่อยู่ในยูเครนอ่ะ ว่าอยู่ไม่ได้หรอก เอาตรงนะอยู่ไม่ได้หรอก อืม มัน คือแบบว่า ปืนกลเอ้ยปืนอาก้าปืนอะไรเงี้ยมันจะไปยิงกับเครื่องบินมันมันสู้กันไม่ได้ มันสู้กันไม่ได้ สถานการณ์โลกผมก็ สรุปก็คือว่าทางยุโรปกับอเมริกาเขายังได้เปรียบเยอะ แล้วเรื่องของ บนฟ้าก็เรื่องของเครื่องบินอ่ะผมให้ผมผมให้แบบก็เต็มสิบสิบไปเลยพวกที่เหลือก็ อ่าแปดจุดห้าแล้วกัน เออให้แปดจุดห้าพวกจีนพวกรัสเซียนะ แล้ว อาวุธทางภาคพื้นเนี่ยก็ ถ้าเป็นพอกันนะพอกันพวกปืนหลายลำกล้องแต่ว่า ความแม่นยำของปืนใหญ่ผมผมให้เครดิตทางทางตะวันตก มีความแม่นยำมากกว่า อ่ายิงแล้วแบบว่าเปลืองน้อยกว่า ไม่ยิงลงดินเท่าไหร่เนี่ยยิงโดนโดนเป้ามากกว่า ปืนใหญ่นะ ส่วนหลายลำกล้องก็อย่างว่าแหละมันก็ยิงปูพรมอยู่แล้วอันนี้ก็พอกัน อยู่ที่ว่าใครจะทำระยะได้ไกลกว่า แล้วอีกอีกตัวนะ ถ้าเป็นปืนปราบ ปืนยิงปราบรถถังใช่ไหมผมก็ให้ทางตะวันตก โอ้ยิงแล้วแม่นไง ยิงแล้วแม่น ไม่ไม่ต้องเล็ง คือคือแบบว่าล็อกเป้าแล้วยิงไปเลยมันก็ไปของมันนะแล้วก็ตู้ม อันนี้ผมให้ตะวันตก ความได้เปรียบของตะวันตกก็นั่นแหละส่วนกองเรือใช่ไหมล่ะกองเรือผมคิดว่า อเมริกาก็ยังใหญ่อยู่ดีอ่ะ มันมีกองเรือเยอะบรรทุกเครื่องบินด้วย รัสเซียไม่มี ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ไม่มีเลยนะ จีนมี จีนมีแต่ผมไม่แน่ใจว่า เขาจะใช้ได้เต็มที่หรือเปล่าเครื่องบินเขาจะขึ้นลงได้แบบตามที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า เพราะเวลาสงครามเนาะ มันรบกลางวันอาจจะดูง่ายหน่อยใช่ไหมคุณขึ้นลงง่ายหน่อยแต่ถ้ารบกลางคืนนะ นะ มันต้องอาศัยเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาไม่งั้นคุณก็ลง <laughs> เครื่องบินลงมันผิดที่ก็ตกตกทะเลก็คือจบเลย เครื่องบินก็แบบ เสียหายเนาะลำหนึ่งก็หลายหลายตังค์เลย แล้วก็ยังมีน้อยอยู่แล้วก็อีกอย่างคือผมว่า จีนเขาคงเอาไปไกลไม่ได้หรอก ถ้าแยกไปเดียวๆถ้ารบกันจริงๆอะไม่รอดไม่รอดจะกลับมา อ่าก็ต้องคงจะแบบ สถานการณ์อยู่ในบ้านนั่นแหละจะไปไปหาเขามันยาก ยากไปไม่ได้เครื่องบินก็ไปไม่ได้ ไปได้ไม่ไกลเพราะไม่ เครื่องบินต้องเติมน้ำมันระหว่างทางอะไรใช่ไหมแล้วก็ อะไรคุณหนีว่าคุณไปยังไงแล้วก็ เรือบรรทุกเครื่องบินของคุณใช่ไหมแล้วก็สเปคเครื่องบินที่ใช้ด้วย ว่ามันจะไปสู้เขาได้ไหมเวลาขึ้นไปแล้ว อันนี้ผมมองว่า ถ้าพูดถึงยุโรปตะวันตกเขายังได้เปรียบหลายอย่างเรื่องอาวุธหนัก แต่เรื่องการค้านี่คือจีนเขาได้เปรียบเรื่อง ของถูก วัตถุดิบเขา เขาถูกไง ถูกแล้วเครื่อง โรงงานเขาเยอะใช่ไหมเขาผลิตได้เยอะ เขาขายถูกได้บางทีไม่ถูกหรอกกูตั้งใจขายตัดราคา ตั้งใจขายตัดราคาต่ำๆให้คู่ต่อสู้แบบไม่ได้เกิด แต่ก็ไม่ได้กำไรหรอกแต่ก็ ขายเอายอดเฉยๆ ขายทุบทุบราคา จีนถนัด การแข่งขันในจีนนะตลาดจีนมันมันรุนแรงไง จนก็ต้องแบบระบาดมาเนี่ยบ้านเราไปต่าง ไปต่างประเทศเนาะแต่ไป แต่ไปยุโรปไปอะไรก็ยังแข็งอยู่ไม่ไม่ไม่ค่อยให้เข้าโรงโรงงานจีนเขาไม่ค่อยให้ให้เขาไปยุ่ง แต่ก็ไป มันมีประเทศบางประเทศอย่างฮังการีอย่างเงี้ยฮังการีก็เป็นสายสายคอมใช่ไหม ก็ไปก็ได้เออไปก็ได้ มีทุนจีนเข้าไปเขาก็เขาแต่ไปทำอะไรไม่รู้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นอยู่ในยุโรปแต่เป็น เป็นยุโรปนอกคอกอะ ฮังการีนะ ครับวิเคราะห์ประมาณนี้ครับเอ่อรวมๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ สรุปว่ารัสเซียก็ แย่กว่าเดิมเยอะแย่กว่าเดิมอ่าแล้วก็พม่าพม่าก็ไม่มีทางออก ไม่มีคนช่วย อ่ารอวันลงอย่างเดียวมินอองไลน์รอวันลงอย่างเดียวส่วนลาวเขมรก็อย่างที่เห็นนะ อสังหาริมทรัพย์ที่มาสร้างในในลาวในในเขมรก็ทุนจีนเนาะทิ้งร้างเยอะ ล่าสุดก็ที่ลาวใช่ไหม ไปสร้างอยู่มาเลก็ขายได้ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าของโครงการอ่ะเขาทำใหญ่มากนะ แต่ในในจีนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะทิ้งร้างไว้เยอะนะ เอเวอร์แกนก็ ก็ยังเป็นหนี้อยู่นั่นแหละคดีคดีความถึงไหนก็ไม่รู้เงียบไปก็ถือว่า เศรษฐกิจในจีนก็ยังไอ้ที่ว่าได้น้ำได้เนื้อก็ สรุปว่ายังเนี่ย ยังไม่ฟื้นหรอกอ่ายังเป็นขาลงอยู่ เอาว่าประมาณนี้วิเคราะห์การเมืองของประเทศเพื่อนบ้านรอบโลกครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับผม